สวัสดีครับทุกคนผม Zalvo และวันนี้เรามีข่าวใหม่น่าสนใจกับ Teamfight Tactics Patch 11.16 มาดูกันว่ามีอะไร อันนี้ก็เป็นน้อง Little Legend ตัวใหม่ เป็นธีม Sentinel หรือผู้พิทักษ์นั่นเอง แม่งเคลือบทองมาเลยทีเดียว อุ้ยน้องน่ารักเฮ้ยชอบตัวนี้ ดูตามันดีน่ารักมาก ซื้อตัวนี้แหละ ซื้อตัวนี้เลย อันนี้ก็เท่ดีแต่ชอบน้องตัวนี้ โอเค เรามานั่งอ่าน patch กันดีกว่าครับ เราแคร์กองทุนเพื่อสังคมและแคร์กองทหารอีกด้วย เนื่องจากพวกเขามีแชมเปี้ยนบางคนที่ไม่ได้รับประโยชน์จากคุณสมบัติของตัวเอง <laughs> ดราเวน <laughs> เคล จริงเว้ย เพราะว่าดราเวนกับเคลเนี่ยเป็นตัวที่แบบหายไปเลยตั้งแต่มันอัพเป็น 5.5 เอาไว้จริงช่วงปลาย 5.5 เอ้ย ช่วงปลายของซีซั่น5เนี่ยมันก็เริ่มหายแล้ว ดูซิว่ามันจะทำอะไรกับพวกแม่งบ้าง การสเกลของปีศาจชั่วร้าย 20%ลดไป 16%พลังชีวิตของเกียรติชัง อุ้ย อันนี้น่าจะ nerf หนัก nerf แค่เวล1จาก 1,000 เป็น 900อ๋อเลเวล3เป็น buff ครับ จาก 1,800 เป็น 1,900 พลังชีวิตของเกียรติชังต่อระดับดาว 100 ลดไปเหลือ 90 ลดไป 10 โอเค ก็คือลดจากเวล1ไม่ให้มันโกงเกินไป แล้วก็เพิ่มเวล3ให้มัน ถ้ามึงไปสุดมึงก็เอาไปเลยอีก 10 rework อันนี้น่าสนใจครับ กองทหารได้โบนัสความเร็วโจมตีและ heal พลังชีวิตส่วนหนึ่งของความเสียหายจากการโจมตีและ skill ก็คือกองทหารเนี่ยเป็น comp ที่หายากอยู่แล้ว การที่มันได้ความเร็วโจมตีก็ถือว่าดี แต่ว่าบังเอิญในซีซั่นนี้แม่งก็มี comp หายากก็คือเป็นเจ้านรก ซึ่งมันดูเป็น comp ที่ตีเร็วที่ work กว่า คนก็เลยไม่ค่อยเล่นกองทหารกัน คนเล่นกองทหารแค่แบบ 2 เองสมัยที่มันมีดาเวนมีโมเดไคจับคู่กับน้องแดน่าแค่นี้ก็เล่นได้ยาวๆแล้ว แต่พอโมเดไคหายเนี่ยคนก็เล่นกองทหารน้อยลงครับ เพราะว่าตัวแท้งมันหายไป ก็คือจะได้ความเร็วโจมตี แล้วก็ได้ heal ไปส่วนหนึ่งความเสียหายจากการโจมตี ใหม่การดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ของกองทหาร 15 20 25 35%ก็คือถ้าเราไปถึงกองทหาร 8 เนี่ย มันจะได้ heal แบบเยอะมาก 35%กองทหาร 8 เนี่ยแทบไม่เคยเห็นคนเล่นเลย เพราะว่าแต่ละตัวมันเข้ากันยาก การที่จะได้เป็นกองทหาร buff อย่างเดียวเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ไม่คุ้ม เทียบกับถ้าเราไปลงทุนจับตัวอื่นๆ ให้มันเป็นทีมกัน แต่ว่าต้องดูครับว่ามันจะคุ้มขนาดไหน มาดูการเปลี่ยนแปลงของแชมเปี้ยนระดับ 2 ทิตาน่าไม่ กำลังสนุกกับทิตาน่าเลยเกิดอะไรขึ้น ถ้าทิตาน่ากระโดดขึ้นจะหล่นหนีการ nerf ในครั้งนี้ไปได้แล้วก่อนนะ ความเร็วโจมตีของ Rocket Jump ของทิตาน่าลดเลเวล2ลดไป 10 และเลเวล3ลดไป 20%ทิตาน่า3เนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามันตัวถูกๆ1บาท1บาท2บาทเนี่ย การที่ทำให้มันเป็นเลเวล3มันจะแบกได้ ลดความเสียหายพื้นฐานของ Defendants ของอิลาเลีย อิลาเลียเนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนกับถ้าจะให้มัน work ดีๆเนี่ยมันจะต้องเวล2หรือว่ามันต้องมีไอเทมสัก 2-3 ชิ้น ผมก็เลยไม่ค่อยสนอิลาเลียมาก แต่ว่าอิลาเลียเนี่ยเป็นตัวที่มีเผ่าคลาสถึงรวมกันถึง 3 อัน มันเลยเป็นตัวที่โกงอยู่แล้ว ตัวที่มีเผ่าคลาสรวมกันได้ 3 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่โกงพอสมควร เพราะว่ามันจับผสมกับอะไรก็ได้ พลังโจมตีของอิลาเลียก็ลดลงไป 5เนื่องจากมีเลเวลที่น้อยกว่าเดิมรวมถึงต้องพึ่งพาระดับดาวอย่างมากน็อกเทอร์ไม่ <laughs> แม่ง nerf แต่ comp ที่กูจะเล่นเลย ไม่ skill หมุนของน็อกเทิร์นจะทำโบนัสความเสียหายกายภาพแล้ว โบนัสความเสียหายกายภาพจาก Umbra Blade ของน็อกเทิร์น0ไป 70 85 แล้วก็ 110 สเกลจากพลังเวทอัตราพลังโจมตีของ Umbra Blade ของน็อกเทิร์นลดลงจาก 125 7%ไป 75% oh my god การ heal จาก Umbra Blade ของน็อกเทิร์น90 95 และ 100%ปรับตั้งนิ่ง ๆ ไว้ที่ 100%ไม่สเกลกับพลังเวทอีกต่อไป buff ความเร็วในการโจมตีจาก Umbra Blade ของน็อกเทิร์นเปลี่ยนจากเท่านี้ทั้งหมดเป็นแค่ 35%ก็คือมันจะ nerf น็อกเทิร์น3ดาวไม่ให้มัน over เกินไป ก็คือน็อกเทิร์น3ดาวเนี่ยเป็นตัวที่โกงมากบางครั้งนี่คือแบบเอาไม่ลงเลย การที่มาสเกลให้มันแบบอยู่กลางๆ ไม่เกินไปเนี่ยอาจจะโอเค ต้องมาดูครับ เพราะว่า comp Assassin เนี่ยเป็น comp ที่คนเอาไปใช้แก้ทางพวก meta ปัจจุบันเยอะมากน็อกเทิร์นก็เลยน่าจะ nerf ไม่ให้มันโกงเกินไป การ heal ของ Shield of Durand ของกาลิโอเพิ่มเป็น 60%ระยะเวลาแสดงผลของ Shield of Durand ของกาลิโอนานขึ้นอีก 0.5 วิเป็น 2.5 วินาที ความเสียหายจาก Shield of Durand ของกาลิโอลดลงก็คือเพิ่มให้มันใช้ได้นานขึ้น เพิ่มการ heal ความเสียหายจาก Soulfire ของคาม่าตัวอะไรอะคาม่าลืมไปเลยตัวใหม่เหรอ ก็คือตอนนี้ก็คือเพิ่ม damage ทั้งเวล1เวล2แล้วก็เวล3เขาคงหวังให้คนกลับมาเล่นคาม่าบ้าง เพราะว่าคาม่าแม่งโคตรผู้ถูกลืม ทุกๆการโจมตีครั้งที่ 2 ของลูเซียนจาก The Culling จะถูกนับเป็นการโจมตีแล้วซึ่งจะทำให้มันทำงานกับ Lunar Hurricane Statikk Shiv และ Guinsoo Rageblade Titan's Resolve ก็คือ Lunar Hurricane กับไอเทมของที่มาเสริมการโจมตีเนี่ยมันใช้กับลูเซียนไม่ได้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนก็คือใน patch นี้มันก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วลูเซียนก็จะใส่ไอเทมได้มากขึ้นแลกกับการที่ลดเลือดแม่งเลย101และเวลาป้องกันการหยุดการเคลื่อนไหวของ Quicksilver กลับมาที่ 15 วินาที โบนัสพลังแห่งแสงของ Blue Blessing 30%ไปที่ 40%เกราะและความต้านทานเวทของจำนวนศัตรูของโหไม่อ่านว่าอะไรวะเนี่ย The Vrabala The Vrabala Vapala Stone Plate เพิ่มอีก 40 เพิ่มเป็น 40 การเพิ่มความเสียหายของ Demon Slayer เพิ่มจาก 35%เป็น 40%เออนี้ผมค่อนข้างคิดว่ามันเป็น buff ที่ดี เพราะว่าหลังๆเนี่ยคนเขาเล่นการเล่นใส่วาหมอกใส่วาบองให้ตัวแท้ง หรือว่าเล่นเกียรติชังแม่งก็มีกาเลโอตัวเบลเริ่ม การที่มันมี Demon Slayer ที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้มันละลายพวกแทงได้เร็ว อันนี้ผมคิดว่าเป็น buff ที่ดีอยู่ เพราะว่าคือปัญหาของ TFT ตอนนี้ในไอเทมแห่งแสงอ่ะมันจะมีไอเทมดีๆอยู่ แบบไม่กี่อันอยู่แล้ว และคือไอเทมอื่นๆเนี่ยคนแม่งก็จะไม่สนเลย เพราะว่าเขาอยากจะไปหยิบไอเทมที่แบบเป็น meta กันอย่างแบบ IE ดูดเลือด Runaan Hurricane อะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นไอเทมแห่งแสง พวกไอเทมอื่นพวกนี้คนก็เลยแบบแทบไม่หยิบเลย เพราะว่ามันจะมี choice ดีกว่าให้เลือกเสมอ โบนัสแห่งแสงใหม่ของ Guinsoo Reckoning ความเร็วการโจมตีบวก 30%โบนัสการฟื้นฟูพลังชีวิตของ Covalent Spark 2%กลายเป็น 1%ของชีวิตสูงสุด ความเสียหายของการโจมตี critical ของ Glamorous Gauntlet เพิ่มเป็น 90% ค่าโล่ของล็อกเก็ตแห่งแสงครับ Locket of Targon Prime ก็เยอะพอสมควรอยู่ พลังเวทของ Rabadon Ascended Cap จาก 110 กลายเป็น 120 ก็คือ Rabadon เนี่ยก็คือเห็นคนหยิบอยู่มันทำให้เวทแรงมาก แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเวลาเราเล่น comp เวทเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปเอากำปั้นทองกำปั้นคริทองมากกว่า การ heal จากพลังชีวิตที่หายไปของ Radiant Redemption 35% เป็น 25% อ๋อ เพราะว่าถ้าเป็น Redemption แห่งแสงเนี่ยเอาจริงแม่งโกงมาก ใส่ให้เกียรติชังและให้มันไปอยู่กับไซออนเนี่ย ถือว่าแม่งดีพอสมควรแม่ง heal ดีมาก ความเสียหายจาก Chain Lightning ของ Static Favor 100 ไปที่ 115 โบนัสการฟื้นฟูชีวิตของ Sunlight Cape 1%กลายเป็น 0.5% ของพลังชีวิตสูงสุด การปรับคุณสมบัติมีเป้าหมายเพื่อศักยภาพที่สุดยอด ยกตัวอย่างเช่นผู้พิทักษ์ 3 เป็น comp ที่เปิดที่ทรงพลัง ที่จะมีพลังลดลงในเลเวล 6 และเลเวล 9 เพราะอย่างนี้ครับผมเลยเวลาผมเล่นลูเซียนเนี่ยผมเลยไม่ค่อยอยากไปเป็นผู้พิทักษ์ 6 เพราะว่าถ้าเทียบสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ ปืนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าปืนใหญ่มันจะคุ้มกว่า ถ้าเป็นปืนใหญ่ 4 แล้วให้ลูเซียน ผมรู้สึกว่าผู้พิทักษ์3นะเออแม่งโกงจริง อิลเลียเซนนาโอลาฟเนี่ยถ้าได้ตัวเปิดเนี่ยให้มัน2ดาวเนี่ยเป็นอะไรที่ทรงพลังมากเป็นอะไรที่โคตรทรงพลัง แต่พอมาเป็นเลเวล6เนี่ยมันจะเริ่มแพ้ละมันเหมือนจะเริ่มเอาไม่ไหว ผู้เล่นหลายคนก็เลยเอาลูเซียนจับไปอยู่กับอย่างอื่นแทน โดยที่ยังมีผู้พิทักษ์3อยู่ การสเกลเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีจากกระสุนปืนใหญ่ของพลปืนใหญ่ เพิ่มไม่มันลดลงที่เวล1ก็คือ nerf ปืนใหญ่ที่เวล1ไม่ให้มัน แรงเหมือนที่เป็นอยู่ ความเร็วในการโจมตีของเจ้านรกไม่อ๋อมัน buff โอ้ตกใจความเร็วในการโจมตีของเจ้านรกคือเริ่มต้นมาแค่5นี่คือแบบเออตลกมากเพราะมันรู้สึกว่าแบบมันน่าจะ10ที่คิดมาตลอดเลยว่าเจ้านรก2เนี่ย มันน่าจะได้ความโจมตีแบบเพิ่มสัก 10%ไม่ใช่แค่ 5%มันน้อยมากมันโคตรโคตรน้อย ส่วนที่เหลือก็คงไว้อย่างเดิมก็คือทำให้เจ้านรกจับคู่กันแค่2ตัวเนี่ยพอมีอะไรได้บ้างแทนที่จะเพิ่มแค่5กลายเป็น 10%การสเกลพลังชีวิตสูงสุดของโลกรัตติกาลลดที่รัตติกาล6ก็คือเวล3ของมันลดไป 10% แล้วก็อันนี้ก็ลดอีก 50% เอาจริงอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือตั้งแต่มันเป็น patch 5.5 เนี่ย รัตติกาลเนี่ยผมเห็นคนเล่นแค่2หรือแค่4เท่านั้นใน comp ยาสุโอะก็เล่นแค่4ถ้าจำไม่ผิด ส่วนบางครั้งก็คือเล่นแค่2ใน comp พลยิง โบนัสความเสียหายของรัตติกาลดลงอีก 10% ในเวล4หรือที่รัตติกาล8เอาจริงๆผมแทบไม่ควรเห็นเล่นรัตติกาลแบบครบเลยนะความเร็วพลังโจมตีของพลยิงถูกเพิ่มขึ้นเป็น 80% ก็คือพลยิง2เนี่ยมันเริ่มจะละลายแทงไม่ทันก็คือในช่วงต้นเกมเนี่ยแทงมันมาละ ถ้าพลยิงมันมีแค่2เนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ทัน โบนัสความเร็วโจมตีของผู้พิทักษ์ลดไปอีก 5% ในช่วงต้นเกมทำให้มัน nerf นิดนึงสำหรับผู้พิทักษ์ พลังโจมตีต่อวินาทีของปะทะเฮ้ยอ๋อ comp แจ็คอาจจะกลับมาก็ได้นะ ผมคิดว่า comp แจ็คไม่อาจจะกลับมาแล้ว เพราะว่าปะทะตอนนี้คือแบบเริ่มเอากลับมาเล่นแล้ว การที่มันได้ buff อีกนิดนึงในปะทะ6เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ การ buff mana เริ่มต้นของเลียวน่าเลียวน่าก็จะแทงได้นานขึ้น การ heal จากการโจมตีปกติจาก Berserker Rage ของโอลาฟลดลงนิดนึง โอลาฟเป็นตัวต้นเกมที่โกงมากๆ จากนั้นการ nerf ก็สมเหตุสมผลดี โอลาฟเวล2เนี่ยบวกของที่ดูดเลือดที่ดีเนี่ยมันทำให้มันโคตรโกง พลังโจมตีของเวน 30 ไป 35 อันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเวนเนี่ยในตั้งแต่ซีซั่น4กับซีซั่น5เนี่ยเป็นตัวเปิดที่ดีมาก และการที่มันเป็น 3 ดาวเนี่ยมันทำให้มันโคตรโคตรโกง คือเวนเนี่ยไม่โกงไปเลยก็ไม่ได้ใช้เลย ฉะนั้น buff แค่นิดเดียวเนี่ยเอาจริงผมว่าดีแล้ว โบนัสเกราะและความต้านทานเวทจาก Fury of the North ของเซจูนี่โอเซจูนี่แม่งเป็นตัวที่โคตรโกงตั้งแต่อยู่ดีๆแม่งกลายเป็นนักสู้เฉยเซจูนี่แม่งแทงดีมาก จับเข้ากับอะไรที่เป็นตัวแทงต้นเกมได้ดีหมดเลย โดนลดที่เวล1เวล2แล้วก็เวล3โดน nerf หมดเลยเซจูนี่น่าจะบางลง เกราะและความต้านทานเวทของเซตถูกเพิ่มขึ้นจาก 35 ไป 40 ความเสียหายจาก Death Sentence ของ Thresh ลดลง ลดลงทุกเวลเลย เอาจริง ผมชอบเทรสที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเทรส3ดาวแม่งดึง damage ตั้ง1,100แต่คือเทรสการจะเป็น3ดาวได้แม่งก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าทุกคนมันชอบดึงเทรสช่วงกลางเกมอยู่แล้ว แล้วคือเทรสมันเป็นตัวที่ดีมันเอาเป็นตัวที่แบบดักคนที่วาง carry ยิงไกลไว้ข้างหลังอะ่ะ เพราะว่าเทรสผมเป็นตัวที่ดีผมว่าผมชอบ แต่บางครั้งมันก็น่ารำคาญเพราะว่ามันอาจจะแรงเกินไป ก็เลยต้องมาดูครับว่า carry มันจะโดนเทรสดึงแล้วแบบ damage จะลดถึงตายไหมพลังโจมตีของวารัส60 ไป 65 วารัสเนี่ยแต่ก่อนเป็นตัวถือของที่ดีของ 200 ปีอย่างอเฟริออสเลยครับ แต่ว่าหลังๆวารัสเนี่ยรู้สึกมันเริ่มยิงไม่ทันยิงไม่ค่อยตาย skill เริ่มยิงไม่ทัน ก็เลยคิดว่าอาจจะพอกลับมาเป็นตัวถือของที่ดีได้อยู่เลย ความเสียหายจาก Cripple ของลีซินลดลงที่เวล3นั่นไงกูว่าละลีซินเวล3เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโคตรโกงครับ เพราะว่าลีซินเนี่ยมันเป็นถ้าจับใส่ assassin เนี่ย ถ้าเวล3แล้วด้วยเนี่ยบางครั้งมันล้วงหลังทีเดียวมา skill ทีกองหลังนี่คือแบบเกือบตายเลย ตัว nerf mana อีกด้วยลีซินก็จะไล่ skill ช้าลงครับพลังโจมตีของลูลูเพิ่มขึ้น แล้วก็การ buff ความเร็วในการโจมตีของเพื่อนร่วมทีมจาก skill ของลูลูเพิ่มขึ้นอีก 1 วิโบนัสพลังโจมตีของ Blade of the Dawn ของรีเวนลดลงที่รีเวน3พลังโจมตีของรีเวนลดลง อันนี้ผมคิดว่าผมชอบนะรีเวน3ดาว comp รีเวนเนี่ย comp รีเวนจับไปผสมกับ comp นักสู้ หรือว่า comp แบบไซออนเนี่ยเป็นอะไรที่ดี แต่คือผมไม่คิดว่ารีเวนมันอยู่ใน meta เยอะขนาดนั้น คือแน่นอนถ้าคุณลง rank หรือว่าเล่นธรรมดาเนี่ยอาจจะมีคนเล่นรีเวนอยู่แล้วอย่างน้อย 1-2 คน แต่ว่ามันไม่ได้เป็น comp ที่แบบโกงที่แบบทุกคนต้องหยิบรีเวนและแบบทุกคนจะไปรีเวน3ดาวให้ได้ คือมันไม่ได้ถึงกับโกงที่แบบทุกคนต้องหยิบมาเล่นเพราะมันโกงขนาดนั้น การจะได้รีเวน3ดาวเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรลงทุนมากๆ ไม่ใช่ทุกรอบที่จะได้ เพราะว่ารีเวนถ้าโดนแย่งเนี่ย3ดาวได้อาจจะยากมาก ดังนั้นการที่มันเอารีเวนแบบ nerf แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้ม แต่ว่า อย่าลืมว่ามัน buff กองทหาร ซึ่งรีเวนก็เป็นกองทหารก็คืออาจจะ make sense ที่ว่ามัน nerf รีเวนนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะได้ buff จากการที่กองทหารถูกปรับเปลี่ยนนั่นเองฮัตสคีกูก็โดน nerf ด้วย ความเสียหายจากยาสุโอะโดน nerf ที่เลเวล3อ๋อ คือยาสุโอะเนี่ยเขาต้องไปเวล3กันจริงๆครับ ถึงจะแบบสู้หลังๆแบบหลังๆเกมได้ เพราะว่าถ้าติดอยู่ที่ยาสุโอะ2ดาวเนี่ยคือแบบ damage มันจะหายไปพอสมควร แต่ก็อย่างที่บอกครับ พวกกองทหารถ้าโดน nerf เนี่ยไม่แปลก เพราะว่า stat buff ของกองทหารเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนมาเยอะทีเดียว ความเสียหาย on hit แบบ True Damage ที่ถูก stack จาก Burning Blade ของยาสุโอะลงที่เวล3แม่ง nerf เวล3อย่างเดียวเลยทั้งริเวนทั้งยาสุโอะ ความเร็วโจมตีของยาสุโอะลดลง เฮ้ย โอ้โห เวล3อันนี้ไม่แปลก เพราะว่ามันอาจจะโกงที่เวล3จริง แต่คือ nerf ความเร็วโจมตียาสุโอะด้วยเครียดเลย การที่ nerf ความเร็วของยาสุโอะเนี่ยอาจจะทำให้เริ่มเล่นยาสุโอะช่วงกลางเกมยากละแชมเปี้ยนระดับ 4 ปรับแค่ 2 ตัวครับ ระยะเวลา stun ของเดซี่ลดลงที่เวล1กับเวล2คือเดซี่เนี่ย เอ้ยคือไอเวนเนี่ยถ้ามาเร็วเนี่ยมันเป็นตัวที่แทงได้ดี เพราะว่านอกจากว่าจะเรียกเดซี่มาแทงแล้วเดซี่ยังมี CC อีกด้วย ถ้าได้ไอเวนเร็วเนี่ยถือว่ากลางเกมค่อนข้างสบาย พลังชีวิตของเร็วก็ลดลงครับ เร็วแม่งตัวยอดนิยมอยู่แล้ว เหมือนเซจูนี่เมื่อซีซั่นก่อนๆเลยที่มันเป็นตัวแทงยอดนิยม โดน nerf พลังชีวิตนิดนึงก็อาจจะทำให้มันแทงได้น้อยลง ตั้งแต่มีมังกรอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้ comp มังกรเนี่ยรวยเร็วขึ้น หนึ่งใน comp ที่ผมว่าเล่นสนุกที่สุด และ เล่นและรวยที่สุดก็คือ comp มังกรนั่นเอง ก็เลยการที่คนเล่นมังกรเยอะเนี่ยอาจจะทำให้บางครั้งคนอื่นเขาตามไม่ทัน ความเร็วในการโจมตีของอาชคานของ Heroic Swing ของอาชคานเพิ่มขึ้นนิดนึงเวล1เวล2ความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตของ God Lion Justice ของการเลนโดน buff ที่เลเวล2ครับ คืออันนี้ผมเห็นด้วย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนะผมเห็นด้วย เพราะว่าถ้าคุณได้ตัว 5 บาทสีทองเนี่ย และถ้าคุณทำให้มันเป็นเวล2เนี่ย มันควรที่จะแบบโกงแบบโกงพอสมควร เพราะว่าเหมือนกับอยู่late game แล้วอะแล้วคือแบบลงทุนมากพอที่จะได้แบบตัวสีทอง 2 ดาวแล้วอะมันควรที่จะเก่งจริงๆ buff mana สูงสุดของการเล่นก็คือการเล่นก็จะไล่ skill เร็วขึ้น การขโมยความต้านทานเวทจาก Skiff Slash ของเกวนเพิ่มขึ้นที่เวล1และเวล2ดีครับ เกวนก็อาจจะสามารถสู้ได้นานขึ้น ความเสียหายจากลูกมังกรจากอัปเกรดของเฮอร์เมดิงเกอร์ลดลงที่เลเวล1คือเฮอร์เมดิงเกอร์เนี่ยผมพูดอยู่ใน comp มังกรว่าบางครั้งได้เฮอร์เมดิงเกอร์ตัวเดียวเนี่ยก็พอแล้วมันแบกได้เลย และคือตัวมันเนี่ยมันเป็นเผ่ามังกร มังกรไม่ได้ buff อยู่แล้วมันมีแต่ความร่ำรวย แต่เวลาใส่ไอเทมให้เฮอร์เมอร์ดีๆเนี่ยแม่งสามารถไล่ skill fireball หายหมดเลย และอีกอย่างแม่งเป็นตัด heal ด้วย แม่งสามารถแก้ทาง Bloodthirst แม่งสามารถแก้ทางรุ่งอรุณได้สบายๆ ไม่ต้องออกโมเรโล เฮอร์เมอร์ดิงเกอร์เลยเป็นตัวที่โกงพอสมควร แถมการที่มีมังกร5ง่ายๆเนี่ยทำให้เจอเฮอร์เมอร์ง่ายมาก ระยะเวลา stun ของดูปิงเกอร์ของวอลลีแบร์ลดลง ที่เลเวล1อันนี้ก็โอเคอยู่มั้งครับ เพราะว่าการที่ได้วอลลีแบร์เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโกง เพราะว่า CC มันหนา CC มันเยอะ แถมมันเป็นแทงที่ดีด้วย แถมแม่งเป็นทวงแค้นด้วย ไอเทม พลังเวทของ Rabadon Deathcap เพิ่มขึ้น อันนี้เห็นด้วยครับ คือ TFT เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเวลาจะเล่นไอเทมเวทให้มันโกงๆเนี่ย ส่วนมากคนนั่นจะเลือกกำปั้นครีหมดเลย เพราะว่าบางครั้งกำปั้นครีเนี่ยถ้าสมมติได้มาเนี่ยถ้าเราได้ของตีเนี่ยเราสามารถผสมเป็น IE และผสมคู่กับกำปั้นครีได้ มันก็จะครีแรงขึ้น เพราะว่า skill เราสามารถตีครีได้แล้วหลายๆครั้งเนี่ยผมแทบไม่ค่อยเห็นคนใส่ Rabadon Deathcap เลย คือเห็นแหละ แต่ว่าเหมือนกับหลายๆคนแบบถ้าได้คาถามาแล้วอะเอาไปผสมกับกำปั้นกลายเป็นกำปั้นทองกำปั้นคริไปเลยดีกว่า ก็เลย ดีใจที่ได้เห็น Deathcap ได้ buff บ้าง การ heal จากพลังชีวิตที่หายไปของ Redemption ลดลง อย่างที่บอกครับ เอามาใส่คู่กับไซออนแม่ง heal อย่างนานกูโคตรเบื่อ การเผาจาก Sunfire 25%ของพลังชีวิตสูงสุด ลดลงเป็น 20%ของพลังชีวิตสูงสุด Sunfire เนี่ยเป็นไอเทมต้นเกมที่โกงพอสมควร มันสามารถใส่ไอเทมแท้งและมันสามารถตัด heal ได้ การที่ nerf กึ่ง nerf กึ่ง buff นิดนึงเนี่ยอาจจะทำให้ Sunfire เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ดี แต่ว่าก็ไม่ให้มันโกงเกินไป แล้วก็มีแก้ไข bug ครับ อันนี้ก็จะเป็น TFT patch 11.16 ครับ คือ TFT ในปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เป็น 5.5 เนี่ยมันเริ่มที่จะสนุกน้อยลงนะ ผมว่า ผมตอนแรกก็ผมที่ผมเล่นเนี่ยก่อนที่จะมาทำ YouTube เนี่ยผมโคตรชอบซีซั่น5 ที่มันมีไอเทมเงาอ่ะผมว่ามันฮาดี แต่ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นไอเทมแห่งแสงเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเทมแห่งแสงเนี่ย มันไม่โกงก็โกงไปเลย หรือว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีไปเลย เพราะว่าคือบางครั้งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ในคลิปนี้เนี่ย คุณมีสิทธิ์เลือกไอเทมแห่งแสงชิ้นเดียวในเกม ซึ่งมันทำให้การเล่นไอเทมพวกนี้มันง่ายกว่าไอเทมเงามืดมาก เพราะว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องจำไอเทมแบบเยอะมาก ก็คือเปลี่ยนจากจำไอเทมเงามืดๆที่มันเยอะไปหมดเลยเนี่ยจำแค่ไอเทมแห่งแสงพวกนี้พอ ซึ่งคนมันก็จะหยิบแต่อันที่ดีๆ อันที่อื่นๆที่ผสมมาก็จะไม่เอาไอเทมแทงก็จะมีไอเทมที่ดีของมัน ไอเทมเวทก็จะมีไอเทมที่ดีของมัน ไอเทมตีก็จะมีไอเทมที่ดีของมัน มันจะเป็นแบบนี้ตลอด พวก ไอเทมแห่งแสง support เนี่ยคนก็เลยจะหยิบน้อย 11.16 เนี่ยมัน buff พวกไอเทมแห่งแสงหลายอย่างพอสมควรแล้วก็ nerf บางอันด้วย ก็เลยต้องมาดูครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เอาจริงผมค่อนข้างชอบนะที่ว่ากองทหารมันได้ rework นิดนึง เพราะว่ากองทหารแม่งหายไปจริงว่ะ ดาเว่นอะไรแบบนี้เคลอะไรเงี้ยแม่งหายไปเลย และคือนอกจากนั้นพวก comp คาม่า comp เวลคอร์ดแม่งหายไปเลยกูลืมไปเลยว่ามันมี ก็เลยต้องมาดูกันครับว่า 11.16 นั้นจะเป็นยังไง หลังจากคลิปนี้นะครับผมก็จะทำคลิป comp เล่นแล้วรอดเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูก่อนสักพัก ดูว่า comp ไหนแม่งสนุก comp ไหนแม่งเล่นได้รอดจริง แล้วจะทำเป็นคลิปเล่นแล้วรอดมาดูกันครับว่า comp ไหนใน 11.16 จะเล่นแล้วรอด หากชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ นี่เป็นรีวิว patch แรกของ channel ผมเลย และติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปกันครับ